ขนุนสิรภพพุ่มพึ่งพุทธผู้ต้องขังในคดีมาตรา 112 เขียนจดหมายถึงแพทองธารเพื่อเชิญแพทองธารนายกรัฐมนตรีและทวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมสสสมาชิกวุฒิสภาและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกสมนะครับเข้าพบเพื่อให้ข้อมูลเรื่องสิทธิผู้ต้องขังทางการเมืองที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับหลังอดอาหารประท้วงจากการถูกปฏิเสธสิทธิประกันตัวระหว่างอุทธรณ์โดยงดรับประทานอาหารและนมตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาที่ผ่านมาถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาเนื้อความจดหมายเรียนนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.เรื่องสิทธิการปล่อยตัวชั่วคราวและสถานการณ์กระบวนการยุติธรรมกระผมสิรภพพุ่มพึ่งพุทธอายุ 24 ปีผู้ต้องขังคดีการเมือง นับแต่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาคดีมาตรา 112 นับตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2567 ซึ่งนับแต่วันที่ส่งฟ้องในคดีดังกล่าวเมื่อปี 2564 ผ่านมา 3 ปีผมไม่เคยทำผิดเงื่อนไขและยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอดผมไปรายงานตัวต่อศาลให้ความร่วมมือเพื่อผลประโยชน์แห่งศาลเสมอมาแต่สิ่งที่ปรากฏกลับต่างออกไปภายหลังมีคำพิพากษาผมใช้สิทธิตามกระบวนการอย่างการขอปล่อยตัวชั่วคราวและขออุทธรณ์คดีตามคดีที่ยังไม่ถึงที่สุดย่อมได้รับสิทธิปล่อยตัวเพื่อดำเนินการต่อไปในชั้นถัดไปแต่ตลอดเกือบ1 ปีที่ผ่านมาผมได้ใช้สิทธิ์ขอปล่อยตัวหลายสิบครั้งแต่ถูกปฏิเสธมาโดยตลอดจนถึงวันนี้โดยมีเหตุผลเพียงแค่ว่าเกรงจะหลบหนีทั้งที่ผมไม่เคยหลบหนีหรือกระทำอันใดที่ขัดต่อกระบวนการยุติธรรมการอดอาหารในครั้งนี้ผมเพียงต้องการความเป็นธรรมเพื่อสิ่งอันแสนเรียบง่ายอย่างการขอปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อออกไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสิ่งที่แสนเรียบง่ายอย่างการกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวผมแค่อยากกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ป้าให้แม่ทานแต่1 ปีมานี้ผมถูกพรากช่วงเวลาเหล่านี้ไปจึงขอใช้โอกาสนี้ผมอยากร้องเรียนต่อกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินอยู่ไปยังเสาหลักของชาติอย่างฝ่ายบริหารอันได้แก่นายกรัฐมนตรีและทวีสอดส่อง รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมฝ่ายนิติบัญญัติอันได้แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและองค์กรอิสระคือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อให้หาทางแก้ไขสถานการณ์ที่ดำเนินอยู่ผมต้องการความเป็นธรรมหากท่านหรือองค์กรใดสะดวกรับฟังข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนถึงช่วงสุดท้ายของลมหายใจของผมสามารถเข้าพบผมได้ทุกเมื่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ผมพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพื่อความเป็นธรรมซึ่งไม่ใช่เพียงปัญหาของผมแต่เพื่อให้สังคมก้าวต่อไปตามคำมั่นที่รัฐบาลให้ไว้ถึงสังคมที่ปรองดองขอให้ท่านตอบรับโดยเร็ววันด้วยความเคารพถึงทุกท่านสิรภพพุ่มพึ่งพุทธขนุนนะครับกรณีนี้ขนุนนะวันที่8วันนี้เขาก็มีกิจกรรมนะครับ Stand Together นะครับจากเพจทำไรนะครับ8 มีนาคมนี้นัดกันที่ iLaw นะครับเวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับมารวมตัวกันฟังคุยแลกเปลี่ยนเพื่อส่งเสียงให้ดังขึ้นเสวนาฟังเรื่องราวของขนุนสิรภพตั้งแต่การต่อสู้ชีวิตในเรือนจำจนถึงการอดอาหารประท้วงก็มีวิทยากรก็มีดร.อนุสรณ์ อุณโณใช่เปล่าเสกสิทธิ แย้มสงวนศักดิ์แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มเข็มหมุด 24 มิถุนาประชาธิปไตยดำเนินรายการโดยคุณอชิรญา บุญตาก็มีการเสวนาในเดือนมีนาคมจับตา 112 นะครับก็มีน้องตี้มาร่วมรายการบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ความรู้สึกและร่วมให้กำลังใจนะครับมีน้องตี้วรรณลีธรรมสัตยานะครับมีอเล็กนะอเล็กโชคลมพืชมิตรสหายเรานะครับคุณจุฑาทิพย์ศิริขันธ์ก็ทายาทครูเตียงดำเนินรายการโดยธีรภพ เต็งประวัติจับตา 112 นะได้อัปเดตสถานการณ์ของขนุนและคดีการเมืองนะครับได้ร่วมพบปะพูดคุยแชร์ประสบการณ์นะครับและส่งต่อกำลังใจต่อกันนะครับพบปะได้เจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะเพราะเราจะไม่ทิ้งกันนะครับมากันเยอะๆนะมาเจอกันมาสู้ไปด้วยกันนะครับนะ ถอดสีเสื้อออกนะครับถอดสีเสื้อออกนะครับทั้งแดงทั้งส้มนะครับนะแล้วก็มุ่งเป้าไปที่นะเพื่อนเรานะที่โดนกระทำย่ำยีโดยกฎหมาย112นะครับนะไปให้กำลังใจนะครับอย่างน้อยมันก็ได้มีที่การเคลื่อนไหวไม่ให้กิจกรรมทางการเมืองที่มันดำเนินอยู่เนี่ยมันเงียบมันเหงาอย่างเงี้ยสมควรต้องให้มี active ถ้าคนไปล้นหลามล้นห้องเนี่ยไอเดียของการจะจัดกิจกรรมต่อไปเนี่ยมันก็จะมีขึ้นเรื่อยๆไงช่วยกันเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะไปส่งเสียงร่วมกันนะการเข้าไปร่วมนะครับอย่างน้อยนะ ก็ได้ไปติดตามเพื่อนครับประชาสัมพันธ์มานะครับ